อ๋อ อันนี้วินซีไอ วินซีไอนี่หูใหญ่มากอู้อันนี้ใหญ่มากอาจารย์อู้ด่างเหลือง
ไม่ถูกบอกไม่ถูก เยอะมากนี่ก็เยอะ
อู้นี่ไงหูมิกกี้เมาส์ ใบใหญ่มาก ปกติเห็นแต่ใบจิ๋วๆ อู้อันนี้คือมอนกลายนะคะ
มอน
สวยมาก อันนี้ขันอันในหมากหมากหมากต้นหมากด่าง
พลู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 
อ่ะภูภู วันนี้เรามาอยู่ที่สวนอาจารย์น้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันมาอัปเดตต้นไม้ร้านอาจารย์น้อยกันว่ามีต้นไม้ข้างหน้าร้านเนี่ยมีต้นไม้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะจะเป็น พิงค์นะคะ พิงค์ทุกต้นเลยนะคะ นี่พิงค์ทุกต้นนะคะ กระถางละ สามพันห้าร้อย บาท คือออกสีชมพูเลยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีเบอร์มาร์กด้วยนะคะ ที่ร้านอาจารย์มีเบอร์มาร์กด้วย อันนี้สองร้อยห้าสิบ อืม เงินไหลมา อาจารย์เงินไหลมาเท่าไหร่คะอันเนี้ย อันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะคะ แต่มันยังแบบขาวน้อย เหลือสองต้น นะคะ อันนี้สามร้อยห้าสิบ พิพินะคะ แล้วก็อันนี้ภูแอปเปิล ภูแอปเปิลตรงนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ต้นนี้หกร้อยห้าสิบจ้า สวยมาก หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ แบบนี้นะ สี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยมาก อืม แล้วก็มีมิ้ว อ่า มิ้วต้นนี้ ห้าพันนะคะ นี่ราคา ห้าพัน บาท แล้วก็มี ใบบุญ ใบบุญ สี่ร้อย บาทนะคะ จินนี่ จินนี่ อ๋อ อันนี้ก้ามกุ้ง ก้ามกุ้ง สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็มีอันนี้ เดี๋ยวให้ไปดู อันนี้ อันนี้ ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ ร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ออมลายกระหนกเท่าไหร่คะอาจารย์ ร้อยห้าสิบปะ เหมือนได้ยิน ออม ออมลายกระหนกอะค่ะ อันนี้ ร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นบอนเสือพานนะคะ อันนี้คือ ต้นละ หกร้อย บาทนะคะ อืม ก็จะมีประมาณนี้ คือต้นไม้เยอะมาก ใครที่กำลังมองหาต้นนู้นต้นนี้อยู่นะ ก็มาดูได้เลยนะจ๊ะ มีเยอะมาก ก้านส้มก็มี ต้นนี้ สองพัน บาทนะคะ นี่ มี เยอะเลย นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์จันทร์นะคะ เสน่ห์จันทร์นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ของอาจารย์ ร้อยสองร้อยสามร้อยประมาณนี้นะคะ พาทุกคนมาอัปเดตนะคะ ส่วนหลังบ้านของอาจารย์น้อยนะคะ ที่อาจารย์น้อยไม่ได้เปิดให้ใครดูนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาก็จะมี จันโกเมน ใช่ไหมคะ อันนี้อาจารย์ปล่อยไหม ปล่อยก็คือทยอยออกไปไว้ข้างนอกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นโรงเลี้ยงแล้วก็ค่อยเอาออก
เป็นโรงเรียนแล้วก็ค่อยเอาออกไปนะคะ อ่า แล้วก็
ตัวนั้นก็มีชื่อใหม่นะเดี๋ยวนี้ ไอ้นะเทพนิมิตเทพราชาอะไรพวกนี้
เทพนิมิตเทพราชาตรงนั้นนะคะ
มันก็เป็นแม่พันธุ์อยู่
อย่างนี้เป็นแม่พันธุ์เหมือนกัน อืม อ่ะ เราเข้ามาดูกัน มาดูดงมอนของอาจารย์ โอ้ อันนี้ฟิโล หูช้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออร์วินซี่เออร์วินซีไอ
อ๋อ อันนี้วินซีไอ วินซีไอ หูใหญ่มาก ใหญ่เท่าแขนเลย
ใหญ่ใหญ่
ยาวมาถึง
แต่พวกนี้มัน
จุกกะแล้
ไม่ค่อยแตกหน่อ
ยังไม่ค่อยแตกหน่อ อันนี้อาจารย์ก็ใหญ่มากเลยเจแอน
แต่อันนี้อายุหลายปีแล้วเหมือนกันสองสามปีแล้ว
นี่ ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะคะ ที่แบบว่าจะเป็นสวนเพาะเลี้ยงของอาจารย์ อันนี้แบคคาร์ดินันใช่ไหมคะ
ตัวนี้ใบจะหนา
แบคคาร์ดินันต้นใหญ่
ใบหนาแล้วก็
ใบหนา
ก้านแข็งแรง
การแข็งแรงนี่
รุ่นนี้เหมาะสำหรับที่จะขึ้นสิบห้านิ้วได้
อืม รุ่นนี้เหมาะขึ้นสิบห้านิ้วนะคะทุกคน
เพราะว่ามันมีสองตัวตัวตัวหลังจะมีตัวใบบาง
อือฮึ
ไอ้ก้านจะอ่อนสักหน่อยนึง
การจะอ่อน
อ่าแต่นี่ใบจะหนาและแข็ง
อันนี้ใบจะหนาและแข็งนะคะ โอ้สวยมากต้นใหญ่มาก
นานแล้วมันเป็นไม้ที่
นะ อาจารย์เลี้ยงกี่ต้น มอนสเตร่า
อะไร
เป็นไร่
<laughs> บอก บอกไม่ถูกบอกไม่ถูก
โอ้อันนี้ใหญ่มากอาจารย์
สมชื่อมันอ่ะมันชื่อแม็กซินะแม็กซิมัมใช่ป่ะ
แม็กซิมัม
ใช่ใช่
โอ้โห กินพื้นที่มากนะเนี่ย
นี่ตอนนั้นซื้อมาใบเดียวเองนะหมื่นหมื่นห้า
ซื้อมาใบเดียวหมื่นห้า ตอนนี้คือใหญ่อลังการงานสร้าง
ตอนนี้ได้ได้สามใบแล้วได้สามสี่ใบแล้ว
ได้สามสี่ใบ โอ้ ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็น
เผื่อจะไว้จัดสวน
<laughs> ใช่ไว้จัดสวนพวกโรงโรงโรงแรมอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่จัดสวนก็แทน
อันนี้คือใบเขาใหญ่มาก
แทนพวกหูช้างไอ้ลายก็ชัดกว่า
อืม อันนี้จะเป็นหูช้าง หูช้างก็จะลายชัดกว่า แต่อันนี้คือใบใหญ่มาก เหมือนแบบแก้วสารพัดนึกใบยักษ์ คล้ายๆกัน
<laughs> แต่มันฟิโลมันเลี้ยงง่าย
อืม อันเนี้ยดูดิ คือแบบใหญ่มากจริงๆ อ่า อันนี้เป็นภูดำนะคะ ตรงนี้จะเป็นภู ภูปีกนกดำนะคะ ตรงนี้
อะไรมานี่ก็เยอะ
อู้ ด่างเหลือง
<laughs> เยอะวางแม่วางแม่
อันนี้ต้นแม่นะคะ บางแม่ โอ้ ด่างเหลืองอาจารย์ก็มีนะจ๊ะ ทุกคน อันนี้เป็นสันใช่ไหมคะ
สำหรับผมและผมเรียกหงสาวดีใบบาง
หงสาวดีใบบาง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็สลับกันอยู่ระหว่างวินสันกับหงสาวดี
ใช่ไหมมันคล้ายๆกันนะคะ สองอัน
ใช่
อืม ใบกลมกับใบแหลม
อ่า
อันนี้ก็เป๋าตุง
มีใบบางกับใบหนา
ใช่ไหม เหมือนเป๋าตุง
อืม
ใช่ อู้ นี่ไง หูมิกกี้เมาส์ ใช่ไหมคะอาจารย์
เหรอ
โหมันเหมือนมิกกี้เมาส์กลมๆไหม
ญี่ปุ่นป่ะครับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น อันนี้ญี่ปุ่น
ใช่ไหมที่เขาจะไปขาย
ซิโกเนียมญี่ปุ่น
สับสนอยู่ระหว่างแดงกับญี่ปุ่นอะ
เออเออเออ
แต่ผมคิดว่าตัวนี้เป็นญี่ปุ่นนะ
หนา
หนาแล้วก็ความ
เออแข็งด้วยแข็ง
โตช้า
โตช้า ใช่ใช่
ก็
โตช้า เอาอาจารย์
อันนี้กลาย
เดินชนต้นไม้ <laughs> อันนี้เล็กคองโก้แต่ว่ากลายนะคะ
อันนี้จริงเล็กกองโก้นะเนี้ย กลายเป็นเขียว
กลายเป็นเขียว
พอเขียวเสร็จก็กลับมา
แดง
กลับมาแดง
แดงใหม่
กลับมาแดงใหม่
ไม่นิ่งอะครับ
ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่ง
ไม่นิ่งไม่นิ่ง
ใบใหญ่มาก
แต่เจ็ดสี
ปกติเห็นแต่ใบจิ๋วๆ อันนี้คือใบใหญ่มาก เทียบกับมือ
พวกนี้ขยายพันธุ์ค่อนข้างช้านะ
บ้านอาจารย์นี่คือแบบมี size big big นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นศอกเลยจ้ะ พาไลโซจ้ะ
วางแม่วางแม่
นี่ ซิงโกเนียม ล่างสาม เป็นหู ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ต้นแม่ อ่ะ
ก็ด่างนะเนี่ยจริงด่างเหลืองแต่ ใบตอนแรกนะก็ด่างเหลือเยอะแต่ตอนนี้พอขึ้นไปข้างบนมันไม่ค่อยด่าง
อืม อันนี้เป็นด่างเหลืองนะ แต่ว่า
ด่างเหลือง
มันนิดนึงอะไรอย่างนี้
อันนี้มาจากพ่อมาเล็ดเหมือนกัน
เพาะเมล็ดนะคะ อันนี้อาจารย์บอกเพาะเมล็ด
หนึ่งในพัน
หนึ่งในหมื่น อาจารย์เพาะมาแล้วมากกว่า
อันนี้มันอยู่กับโชคของคนมากกว่านะ
<laughs> โชคของคน อาจารย์บอกอยู่ในโชคของคนนะ
มีป้าก็ที่
ถ้า ถ้าสองพันแล้วได้นี่ก็คือโชคดี
ใช่ใช่เขาเอาของผมเขาขอแบ่งผมไปสองพันเม็ดเนี่ยเขายังได้ตั้งสามต้น
อ่า
ผมสองหมื่นเม็ดผมยังได้สามต้น
<laughs> เพราะฉะนั้นทุกคนใครอยากได้มอนเหลือง มอนเขียวด่าง หรืออะไรก็แล้วแต่ต้องเลี้ยงสองหมื่นต้นขึ้นไป
อ่านี่เป็นออมเพชร
อันนี้เป็นออมเพชรนะคะ เป็นพุ่มเลย เสียวเหยียบต้นไม้อาจารย์มาก
นี่ตระกูลอาโก
อันนี้อะไรนะคะ
ตระกูลเปปเปอร์
ตระกูล pepper pepper หน้าย่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่แต่ตัวนี้โตช้าเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ pepper หน้าย่น อืม
นี่ปาไวโซพี่วง
อู้ พาเลโซสีนี้ไม่เคยเห็นเลย
ด่างสวยดีนะคัดแม่พยายามคัดแม่ไว้
อ๋อ ปกติเขาจะเป็นแบบเขียวอ่อน
ใช่ใช่
อันนี้คือแบบขาวเขียว
ด่างขาว
เฮ้ย rare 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 item
นี่นี่ ตัวนี้พอเมล็ด
อันนี้เพาะเมล็ดนะคะ
เนี่ยที่ด่างที่บอกว่าด่างมาสักสามสี่ต้นหมื่นเมตรเนี่ย
มอนเหลือง
หรือว่า
สามสี่ต้น
หรือเป็นออเดีย
หมื่นเม็ด
นี่ด่าง
ทุกคนต้องไปเพาะหมื่นเม็ดนะคะนี่
อันนี้ด่างเป็นสีเหลือง
อันนี้ด่างเหลือง
ไม่ใช่ด่างคือกลายเป็นสีเหลืองจากเขียวนะ
อ๋อกลายเป็นสีเหลืองจากเขียว
เออ
อืม
อันนี้ก็กลายเป็นอีกแบบนึง
อ๋อ นี่กลายเป็นอีกแบบนึงก็คือมอนสเตร่ากาย
นี่ ใช่
จะมีกายหนึ่ง กายสอง แล้วก็กายสามนะคะ เป็นแบบนี้
ถ้าสังเกตดูคนที่เขาเล่นเยอะๆน่ะ
อู้อันนี้ก็คนก็เล่นอยู่นะ
เขาจะไม่มองเลยนะไทคอนอะไรพวกนี้เขาจะมองลึกไปถึง
เขาจะมองตัวกาย
ใช่จะมองลึกถึงพวกนู้น
อืม
พวกใบผิดปกติผีเสื้ออะไร
อันนี้ อันนี้ อันนี้คนก็เล่นอยู่นะคะอาจารย์ที่มันก้านข้างในเป็นสีชมพู
อ่าพอมี อ่าใช่พอมีราคาไม่เสไม่แรงมากจับต้องได้ตอนนี้
อย่างนี้เท่าไหร่คะอาจารย์
น่าจะอยู่ ตกสามสี่ใบตกเฉลี่ยใบละพันโดยประมาณอ่ะ
ตกเฉลี่ยใบละพันนะคะ ต้นแบบต้นนี้นะคะ ก้านข้างในเขาจะเป็นสีกระดูกเขาจะเป็นสีชมพู
อันนั้นไง โพลีโอซุมเอ้ย
กอริออซัมใช่ไหม
ใช่ใช่ก้านกลม
นี่ หมดเลยใช่ไหมคะ
ครับตัวนี้น่าจะเป็นเม็กหรือเปล่า
ทั้งหมด แมกโนเวลเหรอ
ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่กลม
น่าจะใช่
นะ น่าจะใช่ นี่ไงที่บอกว่าแบ็คตัวตัวปัจจุบันนี้
อืม
มันก้านมันยาวใบบาง
แบ็คคาร์ดินัน
อ่าฟอร์มไม่ค่อยสวยนะ
ใบบาง ตะเกียคือที่เราจับคือใบหนากว่า
เออตัวนั้นตัวโบราณนานแล้ว
อืม อันนั้นคือโบราณ แต่นี่คือใบปัจจุบันเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่รุ่นใหม่
ใช่
Gen Z
ครับ
<laughs>
ไม่บางใช่ไหม
แบ็คคาร์ดินันรุ่นใหม่ มรดกโลกปะคะอาจารย์
ใช่ใช่
มรดกโลกอาจารย์ขายไหม
ยัง
หายากเหมือนกันเนาะ
กำลังจะผ่าอยู่เนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวอาจารย์จะผ่า
นี่ตัวนี้ก็กลายอีกตัวหนึ่งมอน
โอ้อันนี้คือมอนกลายนะคะ สวยมาก
ยิ่งกว่ามิ้นท์อีก
แล้วแบบเขาขึ้นมาแบบเรียงแบบนี้เลยเนาะ
ใช่
เหมือนไม่ใช่มอนเลยอะ
อันนี้จันเงิน
สวยมาก อืม อันนี้จันเงินนะคะทุก
ไม่
อันนี้ อันนี้ก็ด่าง
เมล็ดเหมือนกันตัวนี้
เพาะเมล็ดเหมือนกัน โอ
แล้วที่ชุด้ไปหมดแล้วนี่ชุดไป
บุษราคัมใช่ไหมคะ
นี่ ประมาณนั้นแหละมั้งหรือจันแดงกายเดิมเนี่ยจากนี้สวยมากเลยสมัยก่อนเนี่ย
อ๋อ โอ
นี่เดี๋ยวนี้นี่ชุดไปหมดแล้ว
้ อืม เลี้ยงยากใช่ไหมอาจารย์
เป็นยากเพราะเราไม่มีเวลามาดูแลเขา
หนูดูแลให้เอาไหม
<laughs> ใช่จอดบ่อยๆไม่ไม่แน่ใจในราคาแต่เคยขายไปตอนนั้นอยู่รุ่นนี้สี่หมื่นมั้ง
เดี๋ยวหนูเอาไปดูแลให้ แพงไหมอาจารย์ โอ้ นี้นะ เคยขายไปสี่หมื่น อุ้ยนี่แบบสีแบบไอ้นี่มาก อันนี้เหมือนเขาเล่นกันที่ลายนี้
หมดสิทธิ์แล้วนั่นขึ้นไปอยู่รุ่นนั้นแล้วหมดสิทธิ์แล้วต้องตัดยอดแล้วมั้ง
อืมอืม
เพราะว่าสีเขียวก็หายไปหมดแล้วอ่ะ
อืมอืม
เนี่ยเดิมยังมีสีเขียวลงเหลืออยู่บ้าง
อืม อันนี้ก็ต้องไปนี่อีกทีหนึ่ง โอ้ ไม้กางเขน
เป็นฟิโลอ่ะ
นี่นะคะ อืม นี่ เป็นธนูเลย
บาบูโน่
เฮ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็แบบ
อืมเป็นการเขียนกันเนาะ
เออเป็นกางเขน อันนี้ monstera เพาะเมล็ดเหมือนกัน อันนี้กลาย
อ่าเนี่ยลูกค้าถ้านี่นี่แปลกๆก็จะมาเก็บอย่างนี้แหละ
อ่า
แต่ก็ไม่ได้ปล่อย
ใครที่ชอบแบบแปลกๆนะคะ ก็มาดูมาเก็บได้ แต่ต้องถามอาจารย์นะว่าอาจารย์ขายหรือเปล่า แต่อาจารย์ก็จะเก็บเหมือนกัน ตัวแปลกๆ เพราะมันหายากเนาะ อืม นี่ก็ใบบุญ
แบบนะ
อันนี้ก็กายนะคะ เป็น monstera กายใบกลมนะคะ
แบบกลมนะเหมือนเหรียญเลยนะ
กลมบล็อกเลย เหมือนเหรียญ
หนา
อาจารย์บอกเหมือนเหรียญเลย อันนี้ monstera ไทคอน ต้นนี้ขายไหมอาจารย์
ยังครับยัง
ยังยังเก็บไว้ Red Emerald ตัวนี้ยังไม่ด่าง
ตัวเดียวกับไอ้นั่นน่ะไอ้
Strawberry Shake
ใช่ถ้าสตอด่างใหญ่ขนาดนี้น่าน่าจะดีนะ
ถ้าด่างปุ๊บก็ โอ้
ดีดนิ้วอะไรครับ
ขนาดใบเล็กยังใบละหมื่นเลยอาจารย์ อืม อันนี้ขันอะไรหมากหมากหมากต้นหมากด่าง
พลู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 
อ่ะภูภู
พลูกินมาก
ภูกินหมากเออใช่
หมากกินพลู เออ
ภูกินหมากด่างใช่ไหมคะ
ใช่
ภูกินหมากด่าง อันนี้ยังไม่ได้เอาออกไปขายข้างหน้าเนอะอาจารย์เนาะ
ด่างกำลังขยายพันธุ์
กำลังขยายพันธุ์อยู่นะคะ ใครก็รอ
ส่วนมากเป็นเป็นไม้ขยายพันธุ์อะไรตรงนี้กันหน่อย
อันนี้ก็เป็นอโกนิมา คล้ายๆสีเหมือนมรดกโลกแต่เป็นสีชมพู
เอามรดกไทยไหม
เป็นยังไงอาจารย์
อัน อ้าวมีโลกแล้วเราว่านี่เป็นของ
ตั้งชื่อให้
อ่าเป็นมรดกไทย
ไทยจ้ะ
อันนี้เป็นมรดกไทย
เออ
อันนี้ตั้งเอง เราตั้งเอง ภูลงยาสีชมพู
ต้องใช้ฝีมือหน่อยรู้สึกตัวนี้จะขยายพันธุ์
ขึ้นยาก อืม ภูลงยาสีชมพูจะขึ้นยากนิดนึง อันนี้ของอาจารย์คือใบใหญ่มากนะคะ อาจารย์กำลังทำอันนี้อยู่
มีสามตัวเนาะ
เพราะว่ามันจะขึ้นยากนิดนึงเนาะ
สามตัวนะมีตัวนี้นะแล้วตัวนี้
อันนี้ภูลงยาป่า
สามตัวนี้ชอบตัวไหนเนี่ย
ใช่ไหม หนูชอบตัวนี้
เหรอแต่ผมไม่ชอบตัวนี้
อืม ใช่มันเหมือนสนิมเหมือนอะไรอย่างงี้เนาะมิลเลเนียม
เข้ม เออเนาะอืม ใช่
ตัวนี้ อุ้ยอันนี้ใบใหญ่มาก อืม เขาบอกว่าถ้าขึ้นหลักมันจะใหญ่
อันนี้นี่ผมเก็บไปนะเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ย
อืม ใบกลม
เออผมว่ามันเป็นใบกลมผมชอบอ่ะ
ใช่ ใบกลม
มันจะมีใบใบแหลมๆและใบบางอันนี้ใบกลมแล้วก็มันจะหนาสักหน่อยนะหนาหน่อย
แล้วก็ใบใหญ่ หนาอืม
มันจะโตช้าไง
หนาหน่อย อืม
แต่ถ้าใบใบบางมันโตเร็วบางทีเรามาทำไม้กระถางนี่มันเลื้อยเร็ว
อืม อันนี้โตช้า
มันเลื้อยเร็ว
ตัวจุดลายจุดนะคะ เหมือนมิ้วเลยเนาะ แต่ว่ามันแค่เป็นจุดชมพู
อืม นี่ตัวนี้กลายมาตัวหนึ่ง
อู้
ออกเขียวครึ่งเลย
กายเขียว
อืม <laughs> ชมพู
ไม่เขียวเขียวขาวด้วย
เขียวขาวนะคะ อันนี้คือกาย
มีขาวด้วยนะจะเป็น
ครับ เขียวขาวชมพู
หืมอาจารย์
อืม
กระถางนี้นี่คือแบบสุดจริง ทุกคน อันนี้คือกลายนะคะ อืม สวยมาก นี่ก็จะเป็นลูกน้อยที่ออกมาจากแลบใช่ไหมคะ
ใช่ออกมาจากแลบหลากหลายปนกันไปอยู่
ปนกันมาอยู่ แล้วพอโตขึ้นเราจะรู้ว่ามันคืออะไร
นี่ขอบพระพรหมมั่ง
ไฟเด็ก
ไฟเด็ก
ไฟเด็กถ้ามีด่างขึ้นมานี่อาจารย์สบายเลยอะ
<laughs> สบายเลยนะรวมกัน
อ๋อ
จัดเซต
อาจารย์เอาไปรีเมค จัดเซต
จัดเซต
ไม่ใช่ ไม่ใช่กลายนะคะเอาไปรวมกัน
ไม่ตอนย้ายปลูกออกมาไงก็ก็จุ่มในกระถางเดียวกัน <laughs> ปลูกในกระถางเดียวกัน
<laughs> จุ่มในกระถางเดียวกัน
อ่าปลูกปลูกใน
ตัวนี้คือ
แบคคานินัน
แบคครินันจิ๋ว
ใช่นี่นี่วันนั้นพี่พงษ์จะอวดว่า
อ่า
เขาไปเจอสีขาวมาอันนึง
กลายเป็น tricolor เลย
อืม
เออกลายเป็นไกลเลย
อันนี้ไตรคัลเลอร์นะคะ นี่เป็นจุดสีขาวแบบนี้ก็คือจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
แต่อาจารย์บอกว่ามันไม่นิ่ง
มันกลายออกมามั้ง
อืม
ผมว่าตัวนั้นสุดกว่าอาจารย์
ตัวไหนตัวตัวตัวนั้นไม่ค่อยเจอเนาะ
ตัว ไม่เจอเลย
ใช่ สวย
เลี้ยงไม่ค่อยสำเร็จเช็คเราเนี่ย ใบเน่าไม่หยุดไม่หย่อน
<laughs> สตรอเบอรี่เชค
อืม
อาจจะต้องแบบ ถ้าน้องแบบแสงหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อืม ประมาณนั้นนะมั้ง
อืม มาเบิลด่างทุกใบ
Pink Marble
อันนี้เป็น pink marble ด่างทุกใบนะคะ อันนี้หูช้าง หูช้างอาจารย์ขายไหมต้นนี้ หรือว่าเก็บแม่พันธุ์
ยังกำลังเก็บแม่พันธุ์อยู่
เก็บแม่พันธุ์อยู่นะคะ ยังไม่ได้ขาย
คือขาวอ่ะ
Silver Crown ค่ะ
อืมยังไม่ออกจากแหล่ง
Silver Crown ออกจากแลบเหมือนกัน อันนี้คืออาจารย์เพาะแลบมานะคะ Silver Crown Monstera เขาก็ใช้เวลา
อืมตัวนี้ก็เมล็ด
หกเจ็ดเดือน อุ้ย สวยมากนะคะ อันนี้เพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะ ก็ นี่สายลุ้นสายลุ้น
ใบแรก แต่เราชอบอย่างนี้นะเนี่ย
อันนี้
ชอบพวกผิดปก
ใบกลม
ผิดปกติ <laughs>
<laughs> นี่แบบ monstera เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบใบกลมห่อ ห่อด้วยนะคะ มาจากชุด สองหมื่น ต้นนั่นแหละที่อาจารย์เพาะเนาะ
เนี่ยสิบเอ็ดนิ้ว
อันนี้ก็จะเป็น monstera สิบเอ็ดนิ้ว กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ อันนี้อาจารย์ขายกระถางละ
อยู่ขายอยู่หน้าร้านร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาท อันนี้นะคะ monstera กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทหมดเลยนะคะ เผื่อใครแบบว่าอยากจะซื้อ monstera หรือว่าใครเปิดร้านต้นไม้นะคะ ก็มาเหมาอาจารย์ไปได้เลยนะคะ มีทั้งหมดประมาณกี่ต้นคะอาจารย์
ลองดูจำนวน
<laughs> นับไม่ถ้วน เยอะมากนะคะ monstera นะคะ ตรงนี้คือเยอะมาก อันเนี้ยกระถางละร้อย คือยกไม่ไหวนะ ทุกคนคือต้นใหญ่
สิบเอ็ดนิ้ว
มาดูได้นะคะ กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ อันนี้คือของอาจารย์
ตรงนี้จะใบหนา
ใจแอน
ตัวนี้จะใบหนากว่าใจแอน มันเป็นใจแอนเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ อันนี้ใบหนา
เป็นรู้สึกเป็นวิกตอเรียมั้ง
อืม
ใบก็จะหนา
ใบหนามาก ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าตัวนี้
อืม ใหญ่มาก นี่นะคะ monstera อย่างต้นใหญ่ๆอย่างนี้อาจารย์ขายไหม
ขายขาย
อย่างต้นใหญ่ๆอย่างนี้เท่าไหร่คะ
อยู่ประมาณสองพันห้าบ้างอะไรประมาณ
ฮะ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ดูอาจารย์ยืนขนาดนะคะ ต้นอย่างนี้สองพันห้านะคะ
ไม้บางทีพอยิ่งโตยิ่งถูกนะ
เออ ยิ่งโตยิ่งถูก
เดี๋ยวนี้ไปทำไม้เล็กๆเนี่ย ต้นละพันสองพันกระถางเดียว
กระถางแบบนี้สองพันห้านะทุกคน ใครแบบจะวางโรงแรมไปวางที่วัดหรืออะไรอย่างนี้นะ คือใหญ่มาก ซื้อเวลาไปเลยนะคะ คือใหญ่มากจริงสองพันห้า คือต้องเอารถกระบะมาขนอะดูอาจารย์ยืนดิกับต้นไม้เนี่ยคือต้นละสองพันห้านะ เชื่อไหม
ด่างน้อย
โอ้ มีด่างน้อยด้วยนะคะ
อ่าด่างน้อย
อันนี้คือเท่าตัวคนเลยอะทุกคน คือใหญ่มากแล้วอาจารย์ขายถูกมากนะคะ นี่ด่างน้อย
อืม
จานก็ไม่น้อยนะเนี่ย
ไม่น้อยเนาะไว้
อันนี้ไม่น้อยนะนี่คนเก็บ
อืม
เพราะเราก็ไม่รู้ว่า เผื่อเขาเปิดมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นี่นี่นี่
ใช่ใช่เนี่ย เริ่มจะไอ้นี่แล้ว ต้นนี้คนเก็บนะคะ เนี่ย
ใบมะละกอพอเมล็ด
ใบมะละกอเพาะเมล็ดต้นนี้อาจารย์ขายด้วยไหม
ตัวนี้เป็นไม้พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์อันนี้เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ ต้นนี้เป็นแม่พันธุ์
ไม้ประดับสวน
<laughs>
กี่ปีแล้ว
ปุ๋ยถ้ามีคนมาเหมา
น่าอยู่สองปี
มาเหมาอาจารย์นี่
น่าจะอยู่สองปี
ต้องเอารถสิบล้อมาขนนะ เพราะต้นนี้คือมันใหญ่มากจริงๆ มีด่างด้วยนะ เห็นปะ โหอันนั้นก็ด่าง
จะด่างไม่เยอะเนาะ
ด่างไม่เยอะก็เยอะแล้วนะอาจารย์เนี่ย นี่นี่เนี่ยดูใบใหม่เปิดเห็นไหม
ยังไม่พรีเมียมเนาะ
อ๋ออ๋อสวยอยู่นะ สวยอยู่นะ สิบเอ็ดนิ้วกระถางละร้อยนะอันนี้ทุกคนกระถางละร้อย ใครที่ชอบ monstera แล้วแบบอยากเอาไปสะสมที่บ้านนะคะ ก็มาดูได้ คือท่านใหญ่อย่างงู้นก็คือสองพันห้า ใหญ่เท่าบ้าน บ้านใครมีพื้นที่ก็ อันนี้ไป จานแล้วอย่างถ้ามันด่างอะ ถ้ามันด่างอะสองพันห้าไหมคะ
ไม่มี
<laughs> ด่างน้อยอะไรอย่างงี้
ด่างน้อยใช่ไหม
ด่างน้อยสองพันห้าไหม
น่าจะไม่มีน่าจะไม่มี
ก็จะอีกราคาหนึ่ง อย่างตะเกียที่เราเห็นแบบเป็นจุดๆเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ตั้งราคา
อ๋ออาจารย์ไม่ได้ตั้งราคาไว้ก็มาคุยหน้างาน
นี่นี่
นี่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 
ตัวนี้ด่างขาว
ด่างขาวสวยมาก
จากเมล็ดนะเนี่ย เจเอ็น
นี่พอเมล็ดใจแอนเหมือนกัน
อืม
สวยมาก อันนี้ก็กระถางสิบห้านิ้วนะคะ เสน่ห์จันโกเมนก็สามร้อยบาทนะทุกคน ข้างหน้าสวนอาจารย์ก็จะเป็นถ้าต้นเล็กๆอาจารย์ขายเท่าไหร่คะ
มีแปดสิบบาท
อันนี้แปดสิบบาท
แล้วก็มีไซส์ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
นี่นี่นี่
อันนี้คือต้นเดียวกัน
ใช่
ต้นเดียวกับอันนี้เป็นโกเมนนั้นต้นเล็ก
ใช่ใช่
ห้าสิบบาท เอออันนี้อาจารย์ต้นอะไรอะคะสีสวยดี
แสงจันทรา
แสงจันทราอย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดนิ้ว ร้อยบาทครับผม
หนึ่งร้อยบาทนะคะสีสวยมาก อันนี้ก็คือแบบเริ่มมืดแล้วมันก็เลยแบบไม่ค่อยเห็น
ก็กลุ่ม กลุ่มเดลิ
เดลี
ไอโฟเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทอันนี้เก้าสิบบาทนะคะทุกคนมันก็จะเริ่มมืดแล้วอาจจะไม่เห็นแสงแบบ เท่าไหร่ ก็มีหลายๆแบบหลายๆต้นมาดูแต่ตะกี้อัปเดตส่วนข้างหลังเนาะ ข้างหน้าก็ยังมีเหมือนเดิมมีออม มีภูสามสี ภูบาซิลภูแอปเปิลนะคะภูแอปเปิล ร้อยห้าสิบ อันนี้ภูลงยาป่า สี่ร้อยห้าสิบอันนี้เขาเรียกบอลอะไรนะอาจารย์
เห็นลูกค้าบอกว่ารวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้าเหรอ อันนี้สี่ร้อย
ใช่ตั้งชื่อ
รวยไหมอืมอันนี้สามร้อยบาทนะคะ นี่ไงนี่ไง จันนาคปะ
กันหน้ากันหน้าร้อยห้า
จันนาคต้นเท่าไหร่คะ
ร้อยห้า
จันนาคทุกคนร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่มาดูได้ เยอะมากมายไก่กอง อ่ะเราอัปเดตประมาณนี้ เนาะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะขอบคุณค่ะ